สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC อีกรอบหนึ่งครับผม นะฮะตอนนี้พี่เสิร์ชแกก็ เตรียม ใส่สาย แต่ว่าสายเกียร์เรายังไม่ได้ไปดูนะครับ แต่ว่า ฝาเนี่ยนี่คือฝาเดิมของ ล็อกกี้เลยตั้งแต่ของคันนี้เลย ตั้งแต่แรกเริ่มมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็เอาฝาเดิมใส่หลังจากที่ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จัดวางซ่อมใหม่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวพี่แกก็จะใส่ สาย safe เข้าไปก่อนนะครับ แล้วค่อยจะ มาดูกันว่าสายเกียร์เรา จะมีไหม นะไม่รู้จะบอกว่ายังไง นะครับ แต่ที่แน่ๆนี่ก็คือ safe มันต้องได้ตำแหน่งนี้ใช่ไหมพี่
ครับผม
นี่เลยคือตำแหน่งของ safe ครับ
ของมัน
ไอ้ safe ที่ สายใหม่ที่เราได้มาใส่นะคือไอ้เกียร์ฝาใหม่อ่ะมันไม่ได้นะครับ ทีนี้ก็ มาซ่อมฝาเดิมเอามาใส่ นี่ มันลงตัวเป๊ะเลย นะไม่ได้ ไม่มี ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ต้องดัดแปลงด้วยนะครับ แต่ตัวเนี้ย ถ้าหาสายเกียร์แบบสายเดิมได้ ก็ต้องไปตัดตรงนู้นออก เกียร์ตรงนู้นออกนะครับ ตอนนี้พี่เสิร์ชแกก็แต่งให้หมดเรียบร้อยแล้ว ใส่เข้าไปได้ เราก็จะมารอดูกันนะครับ ตำแหน่งของเกียร์อัตโนมัติเลยครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมาก นั่นไง มันก็จะคืนมาของมันเอง นะ
ของมันเลย
ทีนี้เราค่อยไปตั้งเอานะครับ ไปตั้ง เพราะว่าเราไปคลายตัวนู้นนะ เราก็มาตั้งอยู่ให้มันได้ระดับของมันเอา หมุนมาเยอะบ่ นี่ครับ เดี๋ยวพี่แกก็จะ จับใส่ให้มันได้ระดับของมัน สุดแล้วบ่พี่
ไม่มันคล้ายเกียร์ไม่ได้
อ๋อ คลายเกลียวไม่ได้
เคนเคน เคนเอาเบอร์17 14ให้พ่อเด้อ ตะกาย
มีลูกมือครับ โทร <laughs> สั่งตะโกนสั่งลูกมือ <laughs> โอ้ยไวด้วยครับ รู้หมดเลยนะ นี่ครับ หลานชาย เลี้ยงจนเป็นลูกชายคนเล็กไปแล้ว <coughs> หลานชาย
ครับผม
นี่ โอ้ นี่เอามาให้เผื่อเลย
ถูกต้อง
<laughs> รอบคอบมากครับ
อ่า ตำแหน่งของมันได้แน่
นี่แน่ง่ายเลยเห็นไหมครับ เสียบปั๊บเข้าเลย
ตำแหน่งของมันเลย
เพราะว่ามัน ก็คือ ตัวนี้ก็คือฝามันเลยสายมันเลยทุกอย่าง
ครับ
แต่ว่าอีซูนี่ ก็จะเจอกันทุกคันนะครับ เจอกันทุกคนแหละไม่ว่าอีซูฮิโน่นะพี่นะเซฟหลุดเนี่ย
แต่ว่าฮิโน่ จะดีกว่า
ฮิโน่มันเป็นลูกหมากเนาะ
ครับ
มันเป็นลูกหมากสองตัวเหมือนรถเสียตินอ่ะ
ฮิโน่มันจะไม่ค่อยมีปัญหา
แต่ว่าอีซูนี่มันจะเป็นเซฟเกียร์อย่างนี้ครับ นี่ก็จะเอาสายตัวนี้นะครับคืน เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าที่ร้านประเสริฐเขาจะรับ คืนเราไหม แต่เห็น เล็กบอกว่า เขาบอกว่าคืนได้อยู่ถ้าไม่ได้ก็มาเปลี่ยนคืนนะครับ ไม่รู้จะคืนได้ไม่ได้ก็มาลุ้นกันเอาแล้วกัน ถ้าคืนไม่ได้ก็เสียตังค์ฟรี
ขายคันอื่น
ขายให้คันอื่นใช่ แต่ไม่รู้ว่าจะมีใครมาคันไหนครับ มันก็ไม่ค่อยมีคันไหนขาดอะเนาะ นานๆ แต่มันก็ต้องมีอะแต่ว่ามันก็จะนานหน่อย ถ้าอยู่ที่อู่อย่างเงี้ยได้ขายแน่นอน ได้ใช้แน่นอนแต่ถ้าอยู่กับเราอะไม่ได้ขายแล้วครับ <laughs> นี่ครับตอนนี้ก็ไปถอด ด้านใน เพื่อ เอาสายถอดสาย ยัดลงกลับ ได้พี่ เดี๋ยวผมช่วยงัด ช่วยพี่เสกงัดก่อนครับ ขนาดนี้เลยวะเนี่ย
เดี๋ยวงัดนี่ก่อน
ครับเอาละ
งัดคิมล็อก
เนาะง่ายกว่านะพี่นะ นี่ครับออกเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ปลด
สองเห็น เอาเบอร์13ให้พ่อนะ
ข้างใน
13หรือ14 13
นี่ก็ ทำไมมันหย่อนอย่างนี้ไม่รู้
ได้เลย
ใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้วครับ
นี่เหลืออยู่ที่มัน
ตำแหน่งเดิม
ก็แค่ขาเกียร์แค่นั้นเองสายเกียร์แค่นั้นเองทีนี้ ถ้าเอาสายเกียร์มาเปลี่ยนใหม่น่าจะนิ่มกว่านี้เนาะ
ครับสายเกียร์ก็ เชื่อมตัว <laughs> ก็ตัดออก
ไอ้ตัวนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ได้เจอของมันเดิมถ้าเจอของมันเดิมมันก็โอเค
นี่ครับ มารอลุ้นกัน พี่น้องเอ้ย จะเป็นยังไง อันนั้นปลอกพลาสติกมันก็
คือ จะทำให้พวกเศษดินเศษน้ำอะไรมันจะเข้า
อ๋อ นี่ครับปลอกพลาสติกมันหลุดหมดแล้วครับตัวนั้น
แต่ว่ามันดีคือว่ามันเป็นของแท้ของญี่ปุ่นนี่
ครับใช่
มันทน ทำเป็นของไทยมันไปแล้ว
ไป นานแล้วใช่ไหม
ครับ ลิงมันจะอ่อน
ถ้าเป็นบ้านเราสนิมกินแล้วด้วย
ครับ ใช่
นี่ครับตอนนี้กำลังถอดเอา สายออกมาครับ นี่ น้ำมันเครื่องออกตรงนี้เฉยเลยหัวน็อตตัวนี้แน่ นี่
น่าจะเป็น อย่าง
ผมเพิ่งเปลี่ยน
นี่ โอ้
เปลี่ยนใหม่หมดเลยฝาลูกยางแท้ด้วยของอีซูแท้ด้วยเบิกมาเลย แล้วก็เอามาใส่ มันน่าจะมีส่วนด้วยที่ว่าเราต้องใส่กาวประเก็น
ครับ
ไม่ชนกันเนาะ
ครับ
มันก็มีช่อง นี่ครับ ปกติฝาเครื่องล็อกกี้อินดี้นี่จะแห้งสนิทเลยจะแห้งเหมือนข้างหน้านี่ครับ
ครับ
จะไม่มีไอมีอะไรออกอย่างนี้ อันนั้นก็เปลี่ยนท่อหม้อน้ำก่อนเนี่ยเปลี่ยนท่อหม้อน้ำเปลี่ยน น้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะพี่
ครับผม
ผมอะ เหลือแค่สายเกียร์อย่างเดียวครับผม ค่อยมาดูกันต่อนะครับหลังจากที่ ได้สายเกียร์มาก่อนนะตอนนี้ก็สายเกียร์ยัง ไม่ได้เช็คเลยว่ามีของไม่มีของ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันต่อนะครับขอให้ทุกท่านจงมีความสุขกับการรับชมคลิปครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ